<laughs> จมูกขาว
Mm.
ยะ
Ja.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ไทยอยู่ในนอร์เวย์skal lage snø.
ยาวันนี้ไทยอุดรโยเนส ก็จะลองเล่นหิมะนะคะ ตอนนี้หิมะข้างนอกละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเล่นหิมะข้างในบ้านกัน ทำเล่นทำหิมะแบบไม่ละลายเล่นกันนะคะ อันนี้กิจกรรมนี้คือกิจกรรมของครอบครัวที่โรงเรียนอนุบาลหรือว่าโรงเรียนประถมก็เล่นได้ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีหนึ่งสองสามอย่างโนโยเนส fortelle
Balsam.
อืมครีมนวด
Hør, vi har på ikke sjampo.
อืม
Ikke sjampo.
Ikke shampoo
Nei.
อืมครีมนวดไม่ใช่แชมพูนะคะ ครีมนวดใช้ครีมนวด
Og så har vi potetmel.
แป้ง แป้งมันฝรั่งค่ะ อันนี้เราซื้อมา Ja, og så en til.
Og glitter.
อืมคือแต่อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเกล็ดดาวระยิบระยับอะไรเงี้ย เราจะใส่ใส่หิมะให้มันเป็นระยิบระยับนะคะ อันนี้ครีมนวดก็ถูกๆเองขวด ละสิบโครน
Mamma, er det ikke det vi har frukt på?
แล้ว ก็อืมแล้วก็แป้งมันฝรั่งก็กระปุกหนึ่งก็ประมาณยี่สิบ รวมแล้วก็ประมาณสามสิบ แล้วก็อันนี้คือคริสตานี่ก็ไม่ไม่ก็คือเรามีอยู่ที่บ้านแล้วเล่นค่ะ
Jeg får glitter på fingrene mine
Ja, nå kan nå kan du prøve Jonas.
allerede.
เราลองเล่นไปแล้วรอบนึง แล้ว อันนี้เราเอากล่องเก่าเอากล่องเก่าให้หมดก่อน
Mm, hva?
Må bruke det gamle først.
Alt.
Ja.
Alt.
Bruke det gamle først. อื
Potetmel.
มมันแป้งมันฝรั่งนะคะ มันก็คล้ายๆกับแป้งมันบ้านเรานะ แต่ว่ายังไม่เคย
Snø.
ยังไม่เคยใช้แป้งมันบ้านเราใช้ใช้แป้งมันฝรั่งเนี่ยมันถูก ร้อน
Det er snø.
ก็ดูเช่นนะเช่นนะเล็ดไปลูกตาดมดูซิมีกลิ่นไหม
Mm.
กลิ่นแป้งเดี๋ยวกลิ่นแป้ง เดี๋ยวเราเราจะใช้อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันลองลองใช้อีกนิดนึงนี่ไงแป้งมันเรา
Mm. Hvorfor er det rar?
เนี่ยมิ
Det er mel.
แป้งมันฝรั่งโอ้นุ่มไหมนุ่ม ลองสัมผัสดูนะ นี่ก็สมาเก๋า
Mhm. Det smaker sikkert ikke.
อืมแป้ง ชิมแป้งซื้อเป็นแป้งซื้อหน่อยจ้ะนี่ไงอืม <laughs> อะไรมิกนุ่มมาก
Mm.
นุ่มแล้วก็เย็นมาก อัน นี้
Ja, det er på en måte varm snø.
อะไรวามเสนอไหนเด้ เอ
Nei, varm, det er sand, det.
โอ้ยนุ่มมาก นุ่มแล้วอย่าเป็นเย็นๆนะแป้ง
Det er
แล้วก็สัมผัส
hvit sand. Det er sand. Veldig myk sand.
นุ่ม มาก นุ่มละเอียดมาก แล้วก็ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปยังไง Vad ska jag vad ska vi göra med
Laga snø.
ละลายกับเนื้อ จริงๆแล้วนี่ก็คล้ายคล้ายหิมะแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำให้มันแบบว่าเปียกขึ้นมาอีกหน่อยบุกะแชมพูเอ้ยครีมนวด ครีมนวด ครีมนวดนี่บอกครีมนวดพูดผิด ขอขอโทษนะคะพูดผิด ครีมนวดไม่ใช่แชมพู ครีมนวดเดี๋ยว
Mamma. Det.
โอ
Så tar vi bals...
้
Nei, balsam der, ja.
ไม่ปลัว อันนี้เอา เอาครีมนวดลงไป Kan lukta lukta balsam om det luktar gott. ดมดูสิ เราได้ชิม แล้วก็ได้สัมผัส
Mm, det lukter godt.
แล้วเราก็ได้ดม
Det lukter veldig godt.
แล้วก็นี่แหละ สัมผัสนุ่มมากนี่ อันนี้คือการเรียกประสาทสัมผัส พัฒนาการของเด็กๆ ประสาทสัมผัส แต่ว่าเด็กประถมก็เล่นได้ เพราะว่าเพราะว่าหลังจากที่เราปั้นเป็นรูปโน่นเลยเราก็มาให้เด็กสร้างจินตนาการโดยการสร้างรูปแบบต่างๆของเขาแล้วแต่เขาจะแล้วแต่เขาจะ
Mm.
อยากนะคะ ระดับเด็กๆก็จะมีเล่นอีกแบบอย่างหนึ่งระดับโตขึ้นก็จะเล่นอีกแบบอย่างหนึ่งปึ๊บแต่ว่าเราก็ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิม ก็คือแป้งกับครีมนวด
Det var varm.
อืมอืม
Det var varm.
Det er ikke varm.
Jo.
Er det varm? Kjenner du varm?
Ja.
Jeg kjenner ikke varm.
Jeg kjenner varm.
Mm. Det var deilig.
Og varm.
Myk. ไม่ได้เล่นหิมะนะหิมะข้างนอกละลายหมดแล้วเราก็มาเล่นหิมะในบ้านนะคะ
Liksom bare potetmelet,
อืม
det er, det er liksom litt kaldt, men når balsam kommer oppi, så er det varm.
Det blir litt varm. Kjenner litt varm. Våt.
Ja.
Ja, det er det. ปฏิกิริยา
Men snø er jo kald.
Ja, men den er snø er ikke smelta.
Å ja.
Leke snø er ikke smelta.
Mm.
นี่เราเล่นหิมะที่ว่าไม่ละลายนะคะ เล่นในบ้านได้พาเด็กๆเล่นกันนะคะ นี่สนุกมากโยฮันเนสเล่นไปรอบและรอบแรกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะ เล่นเล่นเล่นไปแล้วทีนี้ พอเล่นแบบเด็กๆเขาตัดเป็นรูปอะไรหลายๆอย่าง ปั้นเป็นรูปอะไร ปั้นเป็นรูปมนุษย์หิมะ ตุ๊กตาหิมะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นรูปแบบว่าเป็นงานฝีมืออะไรเงี้ยแบบทำกันสร้างจินตนาการตัวเองออกมาได้เยอะมาก เล่นกันเป็นสามชั่วโมง เลยเลยเล่นกับแป้งเนี่ยวินวาคริตตะพัว อืมหอมมาก
Jeg venter litt.
หอมหอม หอมมากมากเลยค่ะ หอ มมากมากเลย
Jeg venter litt med glitter.
เล่นเวนตาริสเมกริตเตอร์
Mhm.
วันนี้แดดดี เพิ่งกลับบ้านมาจากที่ทำงาน วันนี้เลิกงานบ่ายสองโมง แล้วก็ไปรับชายเลิกเรียนบ่ายสองโมงครึ่ง กลับมาก็มาเริ่มเล่น
Trenger vi mer balsam?
เป็นไงไหม
Jeg vet ikke. Trenger vi?
Jeg tror det, jeg tror det er nok det, med viss snø. Men prøve å holde lage snømann. Kanskje det?
Ja.
เดี๋ยวลองเนี่ยน่าจะได้พอดีละ นี่คล้ายๆหิมะละ เป็นหิมะละ ได้หิมะ Snømann snø หิมะตก หิมะเปียก โอ้ย unnskyld <laughs> เดี๋ยวเราลองทำเป็นมนุษย์หิมะ Du må hente gulrot gulrot Några
Se, snømann.
Åh, men det er skikkelig.
Hodet av.
Og kanskje må ha litt barn sammen litt mer, for det
Ja.
er lett å, å forme. เอาอันนี้ลงไปหน่อย
Hva det er?
เพราะว่า
Snømann?
มันเลอะมันแห้งนิดนึง เพราะเราจะปั้น เป็นรูป
Det ser ut som, det ser ut som en dinosaur som sitter på sånn gyngehest.
โอ้อืมอืมแล้วเอาเอา
Mamma, bomba.
เอา
Se.
โอ้ยบุมบะ
Bom.
แล้วเอา
Han ble ødelagt.
ครีมนวดใส่อีกนิด เพราะว่ามันมันแห้งมันปั้นยาก เราก็ใส่ ลงไปโอ้แบบ
Har du tatt i basen?
เดี๋ยวดูดูขั้นเชลพาสลีแล้วก็แล้วก็ลองใส่ลงไปดูไม่มี
Men jeg er ikke vant med at snø er varm.
อืม เดี๋ยวโอ้ยแค่นะคันแล้วพอแห้งไม่เชื่อ เลย
Jeg er jo varm.
ปึ๊บเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำเป็นมนุษย์หิมะนะคะ นี่เลย
Mamma, vi kunne jo fråse det.
โฟสเดล
Ja, sånn at det blir kald.
อืมดูดูปึ๊บนี่ ใช้กำ ใช้นิ้วกำ
Det føles ut som jeg leker med sand.
ออกกำลังกาย ใช้นิ้วใช้สัมผัสเนี่ย
Det føles ut som det er sand.
ของเด็ก ว่าสนุกมากๆเลยเด็กเล่น Sant? Er det gøy å leke med snø?
Ja.
Er snø ikke smelta? Har du sett før?
Eh, ja.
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 Du ser på nesen din, det er hvite på nesen din.
Hæ? Hvor?
จมูกเป็นสีขาวแล้ววันนี้
Hvor?
Nesen din. โอ้ย เล็กง่ายๆ
Sånn. Nå er det hvit på nesen.
<laughs> เริ่มเละไปหมดละ เล่นง่ายๆค่ะ เล่นพาเด็กๆเล่น มีเล่นไม่ยากเลย แป้งมันแป้งมันบ้านเราแป้งมันที่
Du må ikke
เมือง ไทยก็น่า
Du kan bare bruke én gang,
จะได้เพราะว่ามันลักษณะคล้ายๆกันเลย
mamma.
นี่ก็แป้งมันสำปะหลัง เอ้นี่แป้งมันฝรั่ง
Du kan jo bare bruke det én gang.
ส่วนแป้ง มัน เดี๋ยว
Siden
อืม
hvis du venter og så har det sånn etter sånn ei uke,
อืม
så blir det sånn veldig hard. Det på den da?
อืม
Mamma.
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยชิคเลย
Hm.
อันนี้เราทำขา อันนี้เราทำตัว
Opp.
Det er kroppen อืมหิมะ มนุษย์หิมะนะคะ เดี๋ยวลองทำมนุษย์หิมะกัน มาตุ๊กตาหิมะนี่ มนุษย์หิมะซ้อนทูเรปินโอ้ย
Ja. Oi. Det er snømann.
โอ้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 มันเป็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 น
Det snør.
Sånn, ikke røre, vent litt, så må man ha armen på. Oi, det sprikker.
Nei.
อันนี้อาจจะแป้งอาจจะแห้งหน่อยนะคะ Ikke røre nå, vent litt.
ใส่แขน
Det var noe som festa til meg.
ฮะ
Balsam festa til meg.
Ja เราใส่แขน
Det var balsam som ikke var blanda med potetmel.
เราใส่เปลือกส้มนะคะ ใช้เปลือกส้มวันเนี้ย
Kan du bare lage hull rett igjennom det?
Ja, kan du, kan du sette i? Jeg ser ikke hull. Forsiktig, hæ? Sånn. Bra, vet du. Bare ikke ødelagt på det. Mm. Sånn. Sånn.
Sånn.
Ja.
Snø litt på hodet.
Og vente litt. Skal vi ha nesen?
Ja. Gulrotnese.
เราจะใส่ไอ้นี่เลยหมกเฮ้ยนะ
Mamma, jeg tok plaster på bak, sånn at den ikke sprikker.
เอาเม็ด เม็ดธัญพืชที่อาหารนกเรามาใส่ตา เออเม็ด มิสเตอร์อามัน
Oi. Plaster. Ødelagt. Blir ødelagt. Ødelagt. Mamma blir ødelagt.
อืม sånn, ikke røre. Nå ferdig.
Han blir ødelagt.
Må ta krim nærme. เรียบร้อย ติงเต้นเต้นพระเอกของเรา เล่นมนุษย์หิมะนะคะหิมะทำเอง ด้วยแป้งมันแล้วก็ครีมนวด พาเด็กๆเล่นนะคะ สนุกสนุกเนี่ย เล่นเสร็จแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ต่ออีกนะโอ้ยสเนอร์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 สมีสนีสเนอร์ซิส
Og ikke snø på nå.
อะไรสเนอร์สเนอร์หิมะตก หิมะตกแล้ว
Oi.
มาเล่นหิมะกันมนุษย์หิมะกั
Da,
น
da, da, da. Da, da, da.
เรียบร้อยนะคะวันนี้เราก็เล่นแล้วเรียบร้อยเล่นหิมะ ปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมพาเด็กๆเล่นกันนะคะ